ตำบลคำเตยนะครับก็จะมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์การจักสานนะครับมี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านก็คือดอนปู่ตา ซึ่งจากวัตถุประสงค์ของโครงการคือเราจะมาพัฒนาในเรื่องของ เครื่องจักสานของคนในชุมชน แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับให้กับชุมชน ประสานความร่วมมือนะครับจากองค์กรในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็ภายในชุมชนตำบลคำเตยเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอบต.โรงพยาบาลรพสต.ในเรื่องของโรงเรียนก็ดีในเรื่องของวัดก็ดีนะครับเราก็ได้ประสานความร่วมมือต่างๆ แล้วก็ในโครงการนี้เราก็จะมีการจ้างงานนะครับน้องๆนะครับทั้งบัณฑิตนะครับทั้งประชาชน แล้วก็น้องๆนิสิตนะครับให้เกิด การจ้างงานให้เกิดการทำงานเพื่อตอบโจทย์ของโครงการของเราครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ มันเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับคนในพื้นที่และคนอื่นๆ ได้เข้ามามีประสบการณ์ในการทำงาน ให้เรามีอาชีพในทำได้ตรงนี้ค่ะ โครงการนี้เข้ามาก็จะช่วยในการขับเคลื่อนจักสานแล้วก็การท่องเที่ยวของที่นี่ค่ะ ให้เป็นที่รู้จักของทุกคนมากขึ้นค่ะ ภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณโอกาสดีๆค่ะ
การทำงานนะครับของโครงการของเราเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบูรณาการนะครับทั้งในส่วนของตัว มหาวิทยาลัยเองนะครับแล้วก็ตัวของชุมชนเอง เนื่องจากว่าข้อจำกัดของเราก็คือชุมชนเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลจากพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับแต่ว่าด้วยความประสานงานนะครับด้วยการประสานงานด้วยความร่วมมือของ ทุกภาคส่วนก็ก่อให้เกิดการทำงานในเชิงบูรณาการนะครับ
เรากับชุมชนนี่โรงเรียนเรานี่มีความสัมพันธ์อันดีเข้มแข็งอยู่แล้วสินค้าที่เขาทำแต่เดิมนี่สิ่งที่เขาทำอยู่ จะมีปัญหาในเรื่องการจำหน่าย จะโดนพ่อค้าคนกลางอะไรที่มาเอาเปรียบเขาเป็นบางรายนะครับ พอมีโครงการนี้เข้ามาเราสามารถที่จะ หาทางส่งเสริมการขายสินค้าของเขาได้อีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเขามีความสุขมาก
โรงเรียนก็ต้องพึ่งชาวบ้าน ชาวบ้านก็ต้องพึ่งโรงเรียน ในโครงการนี้นะครับ โรงเรียนนับเป็นแหล่งความรู้นะครับ ที่จะประสานกับทางมหาวิทยาลัยในการส่งเสริมให้นำวิทยากรภายนอกมาทำให้เกิดกลุ่มชาวบ้านได้พัฒนาสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว อย่างเช่นกระติบข้าว ให้มีลายให้มีการอบเส้นตอก การจักเส้นตอกให้มีขนาดเล็กลง เพื่อทำให้ลวดลายได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีการพัฒนาในด้านการส่งเสริมการขายทำให้มูลค่าของสินค้ามากขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เศรษฐกิจ ของชุมชนของชาวบ้านดียิ่งขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชน ก็จะถ่ายทอดสู่ลูกๆนะครับ สู่ลูกหลานเข้าไปจากรุ่นสู่รุ่นพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นับเป็นว่าทรัพยากรที่มีค่ายิ่ง
ภูมิใจครับคำเตยก็เป็นบ้านเกิดของผมด้วย หลายคนผมก็รู้จักมาตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กได้เข้ามาส่งเสริมบ้านเกิดตัวเองนะครับทำให้แม่ๆมีรายได้
จบจากมหาวิทยาลัยนี้ด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสให้นักศึกษาจบใหม่ที่ประสบปัญหาในเรื่องโควิด หรือว่าหางานยากในช่วงนี้ค่ะ ให้มีงานทำค่ะ
งานนี้เป็นงานแรกของผมด้วย มาถึงก็ได้เป็นแบบผู้ประสานงานหลักแบบนี้ ก็ได้ติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ การเข้าไปคลุกคลีการพบปะแบบนี้ พูดคุย จากเดิมจะเป็นเส้นตอกขนาดใหญ่เนาะ เราจะทำให้มันงานมันละเอียดขึ้น ลดขนาดเส้นตอก ในเรื่องของสีครับ เราจะใช้ในการ อบแบบลมควัน เป็นเราจะไม่ใช้สารเคมีในการย้อมสีแบบในแบบเก่านะครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบวัสดุธรรมชาติ
ดีใจค่ะ ที่มาให้ความรู้ค่ะ เป็นตะกร้าเป็นอะไรแล้วก็ ลายมันเราก็พัฒนาขึ้น ต่อไปก็จะสานเป็น หมวกให้มันมีหลายอย่าง แต่ก่อนก็ไม่ได้ขายไปที่ไหนขายอยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ก็ลูกๆก็มาช่วยขายค่ะ นำผลิตภัณฑ์ของพวกเราส่ง บางครั้งก็อาจารย์ก็เอาส่งไปขายเมืองนอกค่ะ ก็ขอบคุณทางมหาลัยที่นำโครงการนี้มาต่อจากที่ยายทำมาก่อนแล้ว มันก็ไม่เดินหน้าไปไหนค่ะ แก่แล้วก็มีรายได้นะ เดี๋ยวนี้นะ
พอมีโครงการเข้ามาแล้วก็ลายจักสานของชุมชนนะคะ ก็จะเป็นลายที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีลักษณะพิเศษเพิ่มขึ้น ทางวิทยากรก็เลยเชิญครูเมย์เข้ามาร่วม เพราะว่าครูเมย์เดิมแล้วเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วอะค่ะ มีโอกาสสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็ได้แนะนำว่าต้องมีการไลฟ์สดนะไลฟ์สดขาย เพราะว่าโลกออนไลน์ทุกวันนี้มันกว้างขวาง ก็จะสามารถเพิ่มราคาสินค้าได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะจากเดิมที่แบบมีแค่สินค้าส่งให้กับพ่อค้าคนกลาง หรือว่าอาศัยปากต่อปากอย่างนี้ค่ะ
ความคาดหวังนะครับก็อยากจะเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับอยากเห็น ชาวบ้านนะครับได้มีการต่อยอดนะครับจากสิ่งที่เราได้มาส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดก็ดีในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีอยากเห็นชาวบ้านเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนนะครับได้มีการต่อยอดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของตัวเองได้ครับ